ทุกข์เกิดเพราะมีเหตุปัจจัย อานนท์ คราวหนึ่งเราอยู่ที่ป่าไผ่ เป็นที่ให้เหยื่อแก่กระแต ใกล้กรุงราชคฤห์นี่แหละ ครั้งนั้นเวลาเช้า เราครองจีวรถือบาตร เพื่อไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ คิดขึ้นมาว่า ยังเช้าเกินไปสำหรับการบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ถ้าไฉน เราเข้าไปสู่อารามของปริพาชก ผู้เป็นเดียรถีย์เหล่าอื่นเถิด เราได้เข้าไปสู่อารามของปริพาชก ผู้เป็นเดียรถีย์เหล่าอื่น กระทำสัมโมทนียกถาแก่กันและกัน นั่งลงณที่ควรข้างหนึ่ง อานนท์ ปริพาชกเหล่านั้นได้กล่าวกับเราผู้นั่งแล้วอย่างนี้ว่า ท่านโคตมะ มีสมณพราหมณ์บางพวกที่กล่าวสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติความทุกข์ว่า เป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเอง มีสมณพราหมณ์อีกบางพวกที่กล่าวสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติความทุกข์ว่า เป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้ มีสมณพราหมณ์อีกบางพวกที่กล่าวสอนเรื่องกรรม ย่อมบัญญัติความทุกข์ว่า ไม่ใช่ทำเองหรือใครทำให้ก็เกิดขึ้นได้ ในเรื่องนี้ ท่านโคตมะของพวกเรากล่าวสอนอยู่อย่างไร และพวกเรากล่าวอยู่อย่างไร จึงจะเป็นอันกล่าวตามคำที่ท่านโคตมะกล่าวแล้ว ไม่เป็นการกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง แต่เป็นการกล่าวโดยถูกต้อง และสหธรรมิกบางคนที่กล่าวตาม จะไม่พลอยกลายเป็นผู้ควรถูกติเตียนไปด้วย ดังนี้ อานนท์ เราได้กล่าวกับปริพาชกทั้งหลายเหล่านั้นว่า ปริพาชกทั้งหลาย เรากล่าวว่าทุกข์อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น มันอาศัยเหตุปัจจัยอะไรเล่า อาศัยปัจจัยคือผัสสะ ผู้กล่าวอย่างนี้แล ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าว